อันนี้อันนี้นะครับพาแม่จันลานะครับ
บรรยากาศ
ขึ้นมาบน
ค่ะ
ชั้นสองบนบ้านนะครับ เป็นชั้นดาดฟ้านะ
ค่ะ
ที่แรกที่แรกที่ผมเฮ็ดตรงนี้นะผมว่าจะเฮ็ดไว้ไว้นั่งกินเหล้าสังสรรค์
โอ
แล้วเวลาเมียดา
้
เมียหายก็สิหอบเสื้อผ้าขึ้นมานอนที่นี้เอออารมณ์เย็นๆ
อ๋อดี
อันนี้คือโปรเจกต์จริงๆเลยตอนที่ทำใหม่ๆเออ
ใช่
มานี่มันบ่แม่นมานี่เมียก็อยากมาอยู่นั่นก็เลยได้เฮ็ดบ้านต่อไป
อ๋อ
เจ้าว่าจะเฮ็ดแต่หม้องนี้ได้นี่
อ๋อ
เฮ็ดแต่หม้องนี้เอาไว้เอาไว้สังสรรค์ซื่อๆแมน
แต่นี่ไปนี่
โอ้แสดงว่าโครงการจะเรียกว่าสิบ่เฮ็ดเฮือนสิเฮ็ดได้บ่กันคือมานั่งกินเหล้าซื่อๆบ่นี่ดาฟ้าไว้เล่นซื่อๆ
อืม แมนแมนคือมันนั่งกินเหล้า แมน
โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ลามออกไปเต็มบัดนี้
เออมันก็ลาไปเต็ก
โอ
จากจากอันสี่ห้าแสนกับอืมเงินสองล้านเลยบัดนี้
้ เออ
ไปนาเต็กเลย เงินมาจมอยู่นี่ล่ะ
โอ้ เออ
บ้านสร้างเสร็จแล้วแถมยังบ่เคยมาอยู่อีกเอาได้จะล่าว่ารถเอา
เออ
อ๋อ
ผมยังบ่เคยมานอนเลยเด้มานอนแต่มือขึ้นบ้านใหม่เทื่อเดียวขึ้นเดียวนอนเอาเลิกซื้อเออ
อ๋อเลย
เออจะจะนอนสอดแจ้งอยู่บ่
สอดแจ้ง
โอ้นอนกับไผ
นอนกับลูก
แม่นบ่
<laughs> นอนกับลูกกับเมียแล้วนะหาว่าข่อย
เออ
โอ้ย
มีสระน้ำแบบนี้ครับพุ่นน่ะขึ้นมาทางนั้นจังเห็นเห็นมีสระน้ำพร้อมพุ่นน่ะ
ค่ะ วิวดียังว่าโอ้ยอยากถือเลขเด้ก็บอกอยู่
อืมวิวดี ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อ
แต่ว่าบ่เคยซื้อจ้าเทื่อ
<laughs> บ่เคยซื้อมีแต่อยากถือ
<laughs>
อยาก
โอ้ป่านผมอีหลีบ่เคยซื้อจักเทื่อมีแต่อยากถือนำเขา
คือกัน มีแต่อยากได้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนำคือว่าหั่นละอันเดียวหั่นละ
อืม
เออบ่เคยซื้อจักเทื่อ
นะ เออ
เออ
บัดนี้ยามเขาเจ้าเขาเขียวบัดนี้เห็นบ่เฮาเบิ่งบรรยากาศเห็นบ่เขาเขียวยามเขาเจ้ามาเกี่ยวเขารถเกี่ยว
แม่น
อืม
ค่ะ
อันนี้อันนี้เส้นนี้มันไปว่านอนนี่มันมีปั๊มน้ำมันนะ
เกี่ยวเขามันสิครับ
อ๋อ
ออกไปเห็นบ่ถนนใหญ่นะครับ
ค่ะ
อืม
ออกไปนี่กับปั๊มน้ำมันนี่นี่ปั๊มน้ำมันอีโซบ่
แมนเอสโซ
ค่ะ
ตรงตรงข้ามนี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันนั่นพีทีเด้
ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน
โอ
อันนี้อยู่กลาง้เมืองเด้นี่บ่ได้อยู่นั่นเด้
ดูบรรยากาศนะครับเนาะคุณนะวู้
ค่ะ
บ้านเสี่ยอ๊อดนะครับเนาะ
อันนี้หลายคนก็ถามผมว่าเป็นหยังคือคือเฮ็ดต่ำแท้ หม้องหลังคา
บ่ต่ำดอก
เป็นหยัง
อ่าทำทำแค่นี้เพราะว่าหาเทื่อพายุเข้า
อืม
แม่นบ่ต่ำพอดีเลยนั่น
ป้องกันไว้เออ ป้องกันไว้ดีก็แก้นะคันสูงกว่านี้นี่หาเทื่อลมมันหอบขึ้นไปเฮ็ดจั่งใดแม่นครับ
แม่น ก็
อืม
อุ้มไปเลยแล้วเนาะมันสูง
อุ้มไปเลยแม่น
กูน่ะขึ้นมาเย็นไวๆอยู่อืมลมพัด
แม่นยังว่าบ่ได้เสียค่าพัดลม
อืม
เสียค่าแอร์เสียค่าไฟเล่นบ่
แม่ เวลาขึ้นมาเพิ่นก็ล
แม่นค่ะ
ผม
มพัดตึ้งเลยนะ
ผมก็คือจั่งซี้ล่ะมื้อเวลาสงกรานต์หรือปีใหม่แบบว่าวันหยุดจักสองสามมื้อสิผมก็สิมาพักผ่อนอยู่นี่เพราะว่ามันจะ
อ๋อดี
คือเราเรามีพื้นที่ส่วนตัวแล้วเราก็ปิดประตูบ้านไว้เลยเออเราก็ซื้อของกินหยังมาเตรียมไว้เนี่ย
แม่น ค่ะ
อืม
เราก็เล่นอยู่ในลูกก็เล่นอยู่นำเราก็อยู่นำหมู่นี้จั่งซี้นะ
อ่า
สังเกตบ่มีแต่ป๋องเบียร์ของเด็กของมีมีแต่ของ
ใส่
แม่นอยู่ค่ะ
มีแต่ของผมนี่แหละครับ
บ่
นะครับมานั่งกินผู้เดียวไลฟ์สดเนี่ยอะไรยามมื้อแลง
อ๋อ
โอ
แต่ว่าเป็นคน้ที่คันกินเหล้าแล้วจะบ่จะบ่เล่น YouTube
อืม
อืม
เล่นเจ้าของเจ้าของบัดเนี่ย
<laughs> บ้าไปอีกละ
ว่าไปเออนะครับอ่ะ
บรรยากาศนะฮะ
บรรยากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปให้อาหารยามมื้อแลง
ค่ะ
อืม อาหารปลามันฮอดพุ่นเด้มันจะมีสาบัวผมจ้างแมคโครน้อยมาขุดอีก สี่พันห้าร้อย
โอ้โห
อ่ามันจะมีหม่องผมปลูกปลูกบัวไว้
อืมมีป่าอยู่บ่ในสานะ
หัวให้กองเอเล่เดี๋ยวพาไป
โอ
บ่
เบิ่ง
โอ้
้ ปลานิลบ่ค่ะ
แม่นครับปลานิล
อืม
ปลานิลปลาจระเม็ด
ป่านิ่งอยู่ในสระ
ปลา
โอ้อันอันนั้นเป็นหญ้าบ่
ไหน
นั่น
เขาเขาตัว
เขาครับเขามันหญ้ามันขึ้นแล้ว
บ่หญ้าเด้นั่นน่ะเนาะ
อืม ใส่
หยุด
มันเป็นทางยางเขาได้เป็นขั้นคู่
โอ้เพิ่นเหลียวเห็นเพิ่นหู
เป็นคันคู
อืม
จักเลยบ่ฮอดหญ้าแสดงว่าซ้ำซ้อมเพิ่นคุกคีอยู่กับทุ่งนาเพิ่นสิฮู้จักอันนี้เป็นหญ้าอันนี้เป็นเขา
อืม
<laughs>
เพิ่นไปดุเด้
เออ
บ่เป็น
บ่
ครับ
อื
แม่น
ม
ตำสาดงาม
พูดอะไปตำศาสตร์ ว่า
แม่น
สร้างว่าแต่บัด
โอ้ยชีวิตคนนี่ได้ส่ำนี้ก็พอแรงแล้วเนาะมันมีหาอยู่หากินเนาะ
แม่
แต่ว่าผมน่ะอยากย้อนอยู่ซื่อแล้วมีเงินเข้ามันมีอยู่อาชีพใด
อาชีพนี่แหละค่ะ
อาชีพนี้แล้วดิ
จับกล้องแล้วก็
จับกล้องโอ้ยอันนี้บอกซื่อๆเด้อเป็นงานอดิเรกเด้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแบบจริงจังเด้ผม
แม่น แม่นแบบ
อืม พอไปเป็นอดิเรกมื้อใดผมน่ะถ่ายแหน่มึงผมก็บ่ถ่ายไปเบิ่งคลิปผมโลดสิบมื้อเทื่อนึง
อืม
<laughs> นะอันว่าจังหวะอีหลีผมก็บ่บ่ค่อยถ่ายนะครับ
งานอดิเรก งานเพิ่มเติม
นะ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนะครับสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ
อ๋อมีฮอดอันกุ้งตัวเนี่ย
กุ้งอะไรครับ
แม่นๆผมซื้อกุ้งมาปล่อยพันบาท
นี่แหละ
แต่ว่า
เอาเรียกกุ้งพร้อมบ่
แม่น
แม่นเพราะว่าเป็นหยังจังหูติเห็นขยองใส่
วายมันสิบ่กัดกันกับป่า
เออเห็นเห็นตุ้ม
กุ้ง
โอ
กุ้งผมบ่
้
ผมอยากให้ฟังซื้อกุ้งมาพันบาทมาปล่อยแต่ว่าบ่เห็นกุ้งจักเทื่อ
ค่ะ เพราะว่าปลาใหญ่กินไง
ผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ปลานิลนี่จะกินกุ้งหมดเลยเด้อพวกปลานิลพวกปลาในนี่
อ๋อ แม่นบ่
กินพวกกุ้งค่ะ
ผมผมบ่เลี้ยงแต่พวกปลาดุกปลาข่อเพราะว่าพวกปลากินปลากินเนื้อจั่งซี้มันสิบ่เหลือลูกมันแต่ตอนนี้มันมีแต่ลูกปลาเด้มันหลาย
อ่า
อืมคันเราเลี้ยงแต่ปลากินพืชน่ะมันบ่กินกันความหมายผมน่ะ
นั่น
เพราะว่าสระผมนี่ผมพยายามเอาปลาออกเพราะว่าปลามันหลายกว่าน้ำคือปลามันล้นสระเออ
อ่า แม่นเวลาฝนตกมาน้องท่านั้นมันก็ออกไปหมดเลยได้นี่
แม่นครับบอกไปนำดินเขาเจ้า
เพราะว่ามันน้ำก็เต็มสระแล้ว
ผมมาหว่านแหสองเทื่อบ่ กะหมายว่ามันสามสิบโล
อืม โอ้ยนั่นนั่นซ้ำนี่
บ่แหล้ว
ยังบ่ทันละใหญ่
คาพี่
อันนี้
คาฝ่ามือพี่เออมันตัวใหญ่ก็หลาย
อ๋อ อื
โอ้มันใหญ่ปานนั้นบ่
ม
แม่นซุมตัวน้อยก็สองสามนิ้วเราก็ปล่อยคืน
อ๋อ
อืม เอ่อพอได้กินซื่อๆจนแม่จ่มมันคือเอามาหลายแท้ลูกมันล้นสระอีหลีคือคือมันเยอะเกิน
อ๋อ
เออปลานี่มันหลายมันหลายโพดเออ
ค่ะ
บ่ค่อยบ่ค่อยได้กินนะครับบอกง่ายๆ
ค่ะ
นะบรรยากาศเนาะส่ำนี้ก็เย็นแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่น
นะครับพาแม่จันลาเรามาเปิด
สบายนกก็มี
ครับผม
หูเปิดตาเนาะเราอยู่บ้านดงสารนะครับพี่น้องอยู่อำเภออากาศอำนวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะนี่ก็พาเรามาแวะมาเล่นอยู่บ้านสวนผมนะครับที่บ้านหนองแวงใต้นะครับ
วันวันที่สามครับ
ค่ะ
อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครคือกันเด้อ
แม่นค่ะ
เออ โดนๆเทื่อเด้อครับ
นั่นแหละครับเพราะว่าเมื่อวานนี้พอดีผมจะสอบถามเพื่อน
ช่วงนี้ก็ ทายแม่จันลาดูแน่นะครับเพราะเรากำลังเป็นคนดังคนสวยนะครับในโลกโซเชียลแล้ว
มันมัน
ดังทุกทางจาก YouTube จาก
ค่ะ
TikTok นะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องเพื่อนก็รักต่างวัยนะครับผม
ค่ะ
คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ